สวัสดีครับ ผมแก๊ปจากร้านดาววิถีประดับยนต์นครปฐมนะครับ วันนี้จะพามาชมจอ Android ตรงรุ่นนะครับของ บี เอ็ม X ห้า นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด หรือ Body F สิบห้า นะครับ ตัวนี้หน้าจอนะครับของรถเนี่ยมีหน้าจอมานะครับ แต่จอไม่สามารถทัชสกรีนได้นะครับ เราได้ทำการถอดจอเดิมออกนะครับ แล้วก็ใส่จอ Android นะครับ เข้าไปใหม่เลยนะครับ โดยระบบเดิมทุกอย่าง โดยระบบเดิมทุกอย่างนะครับของรถเนี่ยนะครับ ยังโชว์ที่หน้าปัดทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะครับ อ่า นี่ผมเล่นระบบเดิมให้ดูก่อนนะครับ นี่ทุกอย่างของระบบเดิมนะครับ Setting ตั้งค่านะครับ โชว์ข้อมูลรถอะไรทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะครับ แต่ถ้าเรานะครับ แตะ แตะไปที่หน้าจอนะครับหนึ่งครั้งนะครับ แตะไปที่หน้าจอหนึ่งครั้งปุ๊บระบบจะตัดมาที่ระบบ Android ทันทีเลยนะครับ อ่า นี่ก็จะเป็นตัวระบบ Android พอเข้ามาในระบบ Android นะครับ ตัวนี้ก็สามารถโชว์ในข้อมูลของรถได้เช่นกันนะครับ อ่า อย่างเช่นตัวนี้นะผมแตะเข้าไปดูตัวแดชบอร์ดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโชว์ อ่า รอบเครื่องนะครับ ความเร็วนะครับ ลองเหยียบเหยียบคันเร่ง อ่า นี่นะครับ โชว์รอบเครื่องนะครับ เป็นระบบดิจิตอลโชว์ที่หน้าจอเราเลยนะครับ บอกอุณหภูมินะครับ โชว์น้ำมันนะครับ ตัวนี้มาโชว์ที่หน้าจอ Android เราได้เลยนะฮะ แตะ แตะคำว่า Car Info ปุ๊บจะกลับระบบเดิมของรถนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ ถ้าอยากกลับระบบเดิมของรถเราแตะแค่ Car Info ปั๊บ เมนูจะกลับมาที่เมนูเดิมของรถทันทีนะครับ แล้วแตะอีกทีปุ๊บจะกลับมาที่ระบบ Android ของเรานะฮะ อ่า ตรงนี้เห็นไหมครับ โชว์ belt นะครับ โชว์ Parking Brake นะครับ โชว์ระบบน้ำมัน วัดรอบนะครับ เป็นระบบดิจิตอลสวยงามเลยทีเดียว interface นะฮะ คราวนี้เรามาดูว่าถ้าเราอยากจะเล่นระบบแอปพลิเคชันนะครับ ด้านซ้ายเนี่ยให้เข้าไปที่คำว่าแอปนะฮะ อ่า ตัวนี้จอเราก็จะเป็นเหมือนแท็บเล็ตตัวหนึ่งเลยนะครับ เป็นเหมือนแท็บเล็ตตัวหนึ่งเลย จะโหลดแอปพลิเคชันของที่ร้านก็ลงไว้ให้ก็เป็นพวกทีวีออนไลน์นะครับ YouTube ไม่มีโฆษณานะครับ แล้วก็พวกดูดูหนังออนไลน์ พวกนี้เราก็ลงลงไว้ให้เรียบร้อยนะครับ โอเค อ่า อย่างเช่นพวกดูทีวีนะครับ ก็ลงพวกแอปมาตรฐานอย่างนี้ Lux ที วี อ่า อันนี้ก็จะเป็นทีวีออนไลน์นะครับ ของแอป Lux ที วี นะฮะ เปลี่ยนช่องก็ง่ายดายตรงนี้นะครับ กด Channel กดสไลด์ช่องขึ้นมาจะเปลี่ยนช่องไหนก็กดสไลด์
ข้านึกว่า
กดได้เลยนะครับ
จากนี้ไป
ตัวนี้
เจ้าจะแกล้งทำเป็น
จี เอ็ม เอ็ม นะฮะอันนี้ก็จะเป็นระบบดิจิตอลดิจิตอลทีวีนะครับอ่านี่ผม back ออกจากแอปพลิเคชัน นะครับออกมาความจริงทีวีก็จะมีลงให้อีกตัวหนึ่งด้วยนะครับ เป็นตัวคลายเครียดทีวี ตัวนี้ก็จะเป็นความละเอียดสูงกว่านะครับ เป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ ก็จะมีแอปดูหนังออนไลน์ให้นะครับ แล้วก็พวกแอปมาตรฐานพวกแผนแผนที่ Google Map พวกนี้ก็ใช้ได้ปกติอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นสเปค แรม สี่ ROM หกสิบสี่ นะครับ จอ ไอ พี เอส ภาพคมชัดสวยงามเลย ตัว ยู เอส บี นะครับ มีให้ สอง ช่องนะครับ อ่า ถ้าเราอยากจะเข้ามาเล่นเพลงนะครับ หรือเข้าโหมดเล่น เล่นหนัง อันนี้เล่นเพลงนะครับ เล่นหนังนะครับ ผ่านระบบ ยู เอส บี นะครับ
Imagine
ตัวภาพคมชัดมากนะครับ รุ่นนี้
the size of an insect.
จอเป็นขนาด สิบ นิ้วนะครับ Wide Screen สิบ นิ้ว
You give godlike powers to everyone.
อ่า พวกนี้ก็ระบบมาตรฐานเล่นเพลงเล่นหนังผ่าน ยู เอส บี ได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ตัวระบบออนไลน์นะครับ เราก็สามารถโหลดแอปพลิเคชันลงไปได้เหมือนสมาร์ทโฟนตัวหนึ่งเลยนะครับ จะใช้ JOOX ใช้ Facebook นะครับ ใช้ ไลน์ ก็คือสามารถโหลดแอปลงไปได้เลย เราแค่แชร์ hotspot จากมือถือเราไปแค่นั้นนะครับ คันนี้เรามาดูระบบกล้องถอยหลังเดิมนะครับ รถคันนี้มีระบบกล้องถอยหลังเดิมมาจากโรงงาน อ่า เรามาดูระบบกล้องถอยหลังเดิมนะครับ อ่า เดี๋ยวเราลองเข้าเข้าเกียร์ถอยดูนะครับ นี่ดูภาพนะครับ ระบบกล้องหลังเดิมนะครับ เซ็นเซอร์โชว์ทำงานปกติเลยนะครับ เราหมุนพวงมาลัยนะครับ ลองหมุนพวงมาลัยดู พวกเส้น เส้นเลี้ยว เส้นโค้งนะครับ ตามพวงมาลัยใช้งานได้เหมือนเดิมปกติเลยนะครับ นี่กล้องหลังเดิมนะครับ ตัวเซ็นเซอร์โชว์ปกติครับ โอเค อ่า อันนี้ก็เป็นรีวิวคร่าวๆนะครับ ท่านใดสนใจจะติดจอพวก รถยุโรปนะครับ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ดาววิถีประดับยนต์นะครับ แก๊ป ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ครับ
Cute.